สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปจอมป่า อ่างส่วนตัวของอ้ายเขา แล้ว
ครับผม
พอดีจะเที่ยงละ แวะกินข้าวที่สี่แยกไฟแดงร้านปี้เขาแห่น้อย
ครับ เข้าอย่างครับนะ
สี่แยกสีบัวเงินเนาะ
ตรงไป
ตรงไปหน่อยเลี้ยวซ้าย
หน้านี่เป็นได้
เวลาเข้า ลาดแข็ง
ข้าวราดแกงครับ25 บาท
25 บาท
25 บาทเข้าฟรีครับผมโอ้โห
ลองเข้ามากินกันนะครับ
กับข้าวนี่เด็ดแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
ข้าวราดแกง นี่ลงเหล้าข้าวราดแกง ถึงเลยครับ นี่ผัดเผ็ดปลาดุก นี่แหละคั่ว นี่แกงเขียวหวาน ไก่ ผัด ต้นหอม
หอม
ใส่ตับ นี่แกงขะแนงเนื้อ
เนื้อครับ โอ้ นี่ครับข้าวฟรี ข้าวฟรีครับตักเต็มที่เลย
โอ้ น้ำพริกก็มี
พริกก็มี
นี่กะปิ
เติมพลังกันก่อนครับผมลงเหล้าข้าวราดแกงครับผม ครับผม ครับไอเด่นห่อไปกินด้วยนะครับนี่
ห่อไปกินครับ มาปล่อยให้เข้าได้ห่อปลาแข็งฮัสซ่า <laughs> ของมักไอ้ไก่ ป้าซะ
อิ่มแล้วครับ
หอนแง่ว อิ่มตัวต้องไปปอหอพริกตัว
เรามีข้าวกินข้าวตอนแล้วแล้วก็ห่อข้าวแรงไปกินตัว
กัดต้อง
ไปตามแผนที่เนี่ย
พอแผนที่ทหารเป๊ะไปอีกได้เนี่ย อันนี้เริ่มจุดเริ่มต้นเนี่ยผมรู้เรื่องเลยเนี่ย ยึกยึกยึกคืออะไรคืออะไร
ไป เอาง มกันไปครับมัน
นะครับ กำลังเข้าในซอยมาขี่รถแวดไปแวดมาเฮ้ยรถเครื่อง โอ้เดี๋ยวเข้าไปบ้านคนจริงๆนี่ กี่ลายแล้วก็ งอกแงกงอกแงก รุดเนี่ยวะ มาถึงโล นี่นะครับ เป็นบ่อขุดดินของไอ้เขา เป็นสวนส่วนตัว แต่เขาก็บอกฮู้เลยว่าเลิกโอ้ยจะเลิก จกลง
โอ้
บรรยากาศได้อยู่ โอ้โหน้ำไหลเข้านี่
โอ้นะปลาดีปลาดี นะครับวันนี้
นะครับ
ถึงจุดหมาย โอ้
จุดหมายของเราแล้วครับ
ขนาดเลยครับ
โอ้เขาได้สวนเอ็นนี่ ไปไปไป
หานะ
ไปหาเลย โอเค
ลงเบ็ดกันแล้วนะครับผม
เนี่ยป่าสีสปายเนี่ยโคตรหนักเลยอ่ะ ปั้นมาก็นั่งอยู่
ลืมบอกมัน
ได้แล้วครับวันนี้ แตกแล้วครับ
ยี่สกครับยี่สกครับ
ยี่สกครับ ขอใส่งานมารุดอ่อนดี กระสังกระสัง
ยอด
อันนี้คือเจ้าของสวนครับนี่ <laughs> ไอ้
นี่ให้อ่านครับผม
นี่ เปิดอนุญาตให้มาจอมป่ารวดทำคลิปหน่อยนะครับ ได้เลยครับ ต้องเปิดหน้าหลอกไว้
โอ้เดินไปกับ
แล้วครับตัวที่สองของเราครับ ไซส์งามๆครับ ตัวตะกี้ ได้ไปหนึ่งตัวอันนี้ตัวที่สองครับ ครับ
เย้
ลาบแน่นอนแกงปลาส้มเหมาะ
โอ้เขาปัง
โคตรคมอ่ะมันดูดเลยเนี่ย
ดูด
เนี่ย หรือช่างไกลครับ ลืมมัดเจือก ป่าขว้างไว้ลงน้ำป๋อมดีมเลิก อันนี้มีแปลงห้องเหรอ ที่ไอ้มันบอก มีแปลงห้องเหรอ
ยี่สกก็มี
แต่เนี่ยเขาได้แปลอย่างครับ
มีได้ยี่สกมาครับ
แล้วค้างป่านินเนาะ
มีปลานิลก็มีครับ
โอ้ไส้เดือนตัวนั้นจะขึ้นแล้วเนี่ย
มันถ้ามันติดมันจะเป็นอย่างนี้แหละมันมาเล่นนอกๆแนกๆกับป่า
นี่คือปลาน้อย
อะไรครับได้แล้วครับ
ปลานิลครับ
อันนี้ครับ ใส่งามๆ
ปลานิลเข้าแล้วครับปลานิล
กำลังกี่เข้าดึงปุ๊บกี่สองรอบแล้วนะ
อันนี้ลูกมันอยู่
ตัวใหญ่นี่ผมว่าให้หยัก
เออ
กินแล้วกินลอยผมจอมลอยแล้วเนี่ย
มันวางไข่มันแบบกินอ่ะ วางไข่อ่ะ จริงๆตรงนี้ก็มีนะถ้าเอาขึ้นมันมาจะเห็น ถ้าเขาอยู่ซุ่มอยู่นะ มันจะไล่กันไปไล่กันมาเนี่ยตัวใหญ่แล้ว
เอา แดงเขาเล่นนะ ไป รอบบอลแม่นหมดละ เนี่ย เนี่ย เออ เอาละครับ เยี่ยเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเท่าเดิมครับ นี่ครับช่างไก่ได้อีกแล้วครับ เหมือนเดิม เท่าเดิม แต่เรายังไม่รู้ว่าไปทำอะไรกิน
โอ้โห โห กินครับ กินนักขนาดนั้นนะ
โอ้โห ขี้ปูมานะ
ดึงเข้าไปดิ ดึงเข้าไปดิ
ครับ เพียนครับ
ขี้ปุ่มออด
พี่ได้แปะยังแหละ
ใช้ของพี่ตะกี้เหรอ ใส่ทางคนเดียวเลย ฝนตกอย่างละครับ
เนี่ย หัวไฟฟ้าแรงสูงอะ ผิดกฎหมายแล้วก็ทำคนตาย
อ้าว แล้วบ้านของเขา เขาก็ใช้ไฟฟ้านะ แล้วเสียมีคนไปตายตกน้ำเหรอ
มา
มาแล้วครับ โอ้โห ถึงผมเป๊ะ นี่รวมปลา หลายอย่างครับ เดี๋ยวคัดปลาตัวน้อยออก
ปลาตัวน้อยปล่อยครับ โอ้
แต่นั่นรอดวะเนี่ย
ไม้ในสวน
ปล่อยไป ปลานิล ไป อ้าว ปล่อยไป รอดวะ ไก่ โอ้
เนี่ยน่ะ
เอาตัวน้อยปล่อยครับ
ปล่อยปลาน้อย
ไป ตัวแห่งไก่ นี่รอดแล้วกัน
มันก็สึกกระดึง ก็ซ้อนอยู่
โอเค
อันนี้ให้มันไปกับอันนี้
ลาบครับผม เมนูอย่างห้องครับผม
มีลาบ ลาบป๋า แล้วก็ ทอด ต้มให้หน่อยอ่ะ ก็หัวมันเราต้มเป็นน้ำซุป
ลาบทอดต้ม อ๋อ สุดยอดนะครับ มีนอนรออยู่ในหม้ออีก เราจะมาทำการ ชำแหละ อาซา ลาบป๋าครับผม มีแหมครับ นี่
ลาบป๋าน่าจะไว้เอาแกงปลาส้ม
ปลาส้มนะครับ
ปลาส้มตั๋ว
นี่
หัวปลานี่จะต้มเป็นน้ำซุป
ต้มซุปหัวปลานะครับ มีไข่ปลา มีโครง นี่ปลาทอดครับผม
เสร็จละเฮา อ๋อ กา โซ่หนักเหมือนกันเนอะ กรอบกรอบขึ้นก่อน คนขึ้นขึ้น นี่
เข้ากับหอมเตียม ทำปลาส้มนะครับ เกลืออีกนิดหน่อย
นี่เขากวเกมเกลือนี่
ใส่นักเกมนะครับ
หัว เอายัดเข้าไปในท้องไว้ ครับ ส้ม ว่าอะไรยัดไปก่อน ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
นี่ บรรจุภัณฑ์
เดี๋ยวที่จริงเปิดใส่ของเซลล์ ของเขา โอ้แนมหนักไปเลย แนมหนักไปหน่อย
เดี๋ยวก็แห้ง
โอ้น้ำจิ้มของแม่แม่เว้ย จิ้มสัตว์รส
อ่ะนี่
นี่ลาบปลาดิบ จะลองจิ้มก่อน ซอซอออซอ ยะ
ลำเอาลำก่อน
ลำกัน ลาบคั่ว ลาบคั่วคือ ไอ้ดังจิ้ม
แกงหัวปลาหัวปลา
เนี่ย
เออนั่นลาบคั่ว
ลาบคั่วครับผม
ไม่เคยอย่างเนี้ย
ลาบคั่วครับ
ข้างบนนี่เป็นมีกรอบมีกรอบมัน
เนี่ยอันบนเนี่ยอันบน
นี่ก็กระดูกครับ
กระโดดมากิน
พี่ตักเออน่ะจีนมาแล้วน่ะ
มีละคลิปฮะ
นี่ปลาอย่างนี่ปลาอย่าง
ยี่สก
สุดยอด
อ๋อซอ
หมอ
หมอ
เดี๋ยวให้ไก่จิ้มหัวปลา
นี่ ครับ ต้มหัวปลา
ต้มหัวปลาครับ มีไข่ตัวเอง
จิ้มไข่ <laughs> นี่ไข่ปลา ตะเพียน
เป็นไงบ้างครับ
ไข่มันขนาดเลยครับ
ลำเนาะไข่เนาะ
หมอหมอกินข้าวด้วยกันครับผม
มากินข้าวครับ นี่มีแขกมาหนึ่งคน คือไอ้ดัง มากินข้าวด้วยกัน
โอ้ผมกินมาแล้วครับ อิ่ม ของฟรีกินได้หมด แดกเข้าไป แหม อันนี้ทำเป็นลูกชิ้นปลาได้นะ
แต่ลาบลืมไปว่าไก่มันจะคั่วนะลาบเกินอ่ะ ลาบเหนียวเกินอ่ะ
นี่เดี๋ยวนะ